เรากินข้าวอยู่ตอนเนี้ย อ้วนหมดหรือยัง วันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดแม่ก็ได้ ใส่กรอก กับผักกับแก้ว เอาอ้วนนะอ้วนเป่าด้วยลูก ไหนพี่ปั๊บอยู่ในปากหมดหรือยัง อันไหนให้นั่งกินดีๆกับว่ากินเด้ เอาหมดหรือยังเอาอีกไหม มื้อนี้ไอ้เพชรบ่อยู่ บ่ได้อยู่กินข้าวเพชรมีซ้อมร้องเพลง กลับมา ค่ำบ่ทันกินก็กินมาจากที่ซ้อม เลย ร้อนใช่ไหม มื้อนี้กับข้าวเหนียวหมูทอดอีกละเด็กน้อยอยากกิน กินบ่รู้จักเบื่อคือข้าวเหนียวลูกอีสานคักเลย กินข้าวเหนียวบ่เบื่อ กินแล้วก็กินอีกปานเฮากินแต่บักหุ่งนั่นแหละ ไหนหมดไหนพี่ปั๊บหมดหรือยังในปากอะแม่ดูสิ ปั๊บเอ้ยไม่หยิบเองของพี่ภูมินะนั่นน่ะไหนปั๊บอยู่ไหนอยู่ในปากหมดหรือยังปั๊บ ปั๊บนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆไม่ เคยที่จะอยู่ได้สงบจักเทื่อเลยปูปั๊บนี่ นั่งดีๆมื้อนี้ยังขึ้นปล่อยผีฝรั่งเห็นมันไปปล่อยอยู่นี่ มึนหลาย ร้อนไหมแม่หิวข้าวนะแม่ไม่ได้กินสักทีเลยเนี่ยเพราะมัวแต่ป้อนพวกแกอยู่เนี่ย ไหนพี่ปั๊บดูสิ อ่ะ แอร์ต้านั่นแหละ แอร์ต้านั่นแหละ วันนี้แม่นึ่งข้าวเหนียว นิ่มไปหน่อย เหนียว หลายปั้นยาก ติดมือ เอาลูกอ่ะ ปั๊บไม่ปีน ปั๊บไม่ปีนไหนดูซิในปากอ่ะมีไหม ดูดีๆก่อน ลงนะ มึนคักอีหลีเดี๋ยวบ่เดี๋ยวมันมึนธรรมดาเด้ มึนสุดติ่งอีหลีเลย มาม่านั่นแหละมาม่าก็หิวข้าวแล้วนะ ไม่มัวแต่ป้อนปุ๊บปั๊บกับพี่ภูมิอยู่เนี่ยน่ะ พี่เพชรกลับมาไม่ทันกิน ข้าวเลย เพชรกินอาหารปั๊บ ขึ้นไป แล้วทำไมจะต้องไปนั่งเบียดพี่ภูมิอย่างนั้นหืม หืม บอกเสื้อฟังเสื้อฟังตัว บอกให้นั่งนี่ลูกบอกให้ลูกนี่นั่ง เก่งก็ยังไงตัวลูก เข้าใจดีก็ยังนี่ <laughs> ทำไมฟิล์มมันดูไม่ได้ภูมิมันเป็นอะไร ทำไมมันถึงดูไม่ได้ อยากไปนั่งกับไอ้ ไหน ไม่กินเอง เดี๋ยวปัดเหนียวเลยแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่เหนียวเลยนะ พี่ภูมิจัดการสิให้น้องกินสิบอกให้น้องกินด้วย อาม ลี่ล่านะ กวนกวน เอาว่านะ เป่าด้วยนะ ร้อนนะ ใส่เข้าไป แม่นึ่งเหนียวไปหน่อยวันนี้ มะเขือนั่นของแม่ปั๊บไม่กินหรอก เอาแม่นี่ฝักยาวพูดมาไหม อ่ะ พูดป่ะ เหนื่อยลูกกิน แม่กินมัน เอ้ยล่ะ อันใดที่แซ่บอันใดที่ดีก็ให้ลูกกินก่อนเฮาก็กินจะเศษเหลือๆเอา บางเทื่อกระดูกหมูใช่ ลูกแทะกินแล้วก็มาเล่มน้ำกระดูกน้ำลูก ให้กินก่อน
มาม่า มาม่า
จ้า
มาม่า
ไหนมาม่าปุ๊บปั๊บอยู่ไหน ไหนมาม่าปุ๊บปั๊บอยู่ไหน
จ้า
นี่ใคร
จ้าจ้า
นี่ใคร
มาม่า
นั่นใคร ปุ๊บปั๊บเหรอ ไหนแม่ไหนแม่เรียกแม่ไหนไหนไหนเวลาแม่เรียกปุ๊บปั๊บแล้วทำยังไงแม่ถึงจะชื่นใจ
ป้า ป้า
แม่เรียกว่าไงปั๊บครับ
กา
เอ้ยได้ยินบอกค่ะต่อแล้วต่อแล้วเอาใหม่สิปั๊บครับ
มามา กา
มามาคะ <laughs> เปิดได้มามาครับมามาคะ
มามา กา
มามาครับสิลูกไม่ใช่มามากะ เป็นคนลาวเด้อบ่แม่นคนเหนือเด้อลูกเด้อ มามากะ
กา
มามาครับสิลูก มื้อนี้ ป้อนไว จักหน่อยแหน่ แม่เมื่อย แม่ปูเหนื่อยมากเหนื่อยกับอากาศด้วย4 โมงแลงนี่ เริ่ม มืดละ จะหยิบกินเองกันใช่ไหมลูก เอาภูมิ กินข้าวด้วย ถ้าอิ่มแล้วก็บอกแม่ แม่จะได้ กินของแม่บ้าง กินกัดไปแล้วก็ว่างไว้จานให้ผู้อื่นกินเงินเจ้าของ โอ้ ปั๊บไม่รู้เหรอพี่ภูมิก็พวกไม่กินของเหลือใครอ่ะ ไอ้ภูมินี่สะอาด ภูมินี่สะอาด กินบ่กินน้ำต่อแก้วผู้ใด บ่กินของเหลือผู้ใด ไอ้เพชรกิ
เฮ้ย
นหมดบ่ว่าของไผ แล้วป้อนลูกต่อกันค่ะส่งสิยุ่งๆแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ นะคะ